ที่ดีคืออะไร ที่ดีจับต้องได้ไหมเขาก็กลับไปประชานิยมเหมือนเดิม ถูกไหมกลับไปเห็นภาพเหมือนเดิมที่เขาถูกใส่สมองมา2 ปีเต็มๆคนหนึ่งก็ดูเสื้อเหลืองอีกคนหนึ่งก็ดูเสื้อแดง ถูกไหมมันก็บอกไอ้นั่นดีไม่ดีมันด่าทุกวันจริงไม่จริงไม่รู้แต่กูเชื่อ ถูกป่ะเดี๋ยวนี้มันไม่มีความเหตุผลว่าถูกไม่ถูกแต่กูเชื่อกูฟังจนกูเชื่อ ผมก็บอกท่านว่าท่านต้องสร้าง ให้เขาเห็นว่าท่านมีความหวังอะไรเขาอยากได้ถนนเอาถนนไป เขาบอกลองกองราคาตกขายลองกองให้มันขึ้นราคาให้ได้ เขาบอกเขาไม่มีอาชีพเอาโอท็อปผมเข้าไป พัฒนาอาชีพให้ได้ เขาบอกลูกเขาไม่มีโรงเรียนเอาโรงเรียนเข้าไป เขาบอกอนามัยไม่มีเอาอนามัยเอาแพทย์เข้าไป เขาไม่มีบ่อน้ำเอาทหารไปขุดบ่อน้ำอย่างเงี้ยมา3 วัน 2 คืนรับฟังมาเอาไปให้ศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมไปจัดดำเนินการแก้อย่างรีบด่วนทันเวลามา แต่ไปพ่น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 3 วัน 2 คืนแล้วถอยมา มึงว่ามาไหม มาเหมือนกันมาส่งมึงนอกหมู่บ้าน เพราะมันไม่มีความกระบวนการไงอย่างเงี้ยพัฒนาชุมชนเก่งผมบอกคนกรมพัฒนาชุมชนเก่งนะ ก่อนเขาจะเปลี่ยนอะไรใครเนี่ยเขาจะไปปรับความคิด ไปสร้าง นวัตกรรมสร้างภูมิปัญญาแล้วก็ดึงให้ประชาชนมีส่วนร่วมแล้วเขาก็จะแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านโดยตัวเขาก่อนโดยที่ตัวเขาเองก่อนติดเหล้าก็เลิกเหล้าดิ มึงเล่นการพนันมากมึงก็หยุดการพนันดิ เลิกที่ตัวเขาง่ายๆก่อน แล้วค่อยขยับออกไปทีละ step step อ้าวเดือดร้อนมากขึ้นก็ไปขอในอำเภอเอางบประมาณมาไปขอท้องถิ่นมาแก้ไขท่านมีงบกลางอยู่แล้วนี่ปี 40,000 50,000 ล้านมีงบที่จะให้ตามสสไปแจกตามอบตต่างๆเนี่ยปี 20,000 กว่าล้านแทนที่ท่านไม่มีสสแล้วท่านก็เอา 20,000 กว่าล้านเนี่ยมาให้จากศูนย์ดำรงธรรมที่ไปแก้ปัญหาชาวบ้านเขา ทุกหมู่บ้านทำเหมือนเงินผันน่ะ หมู่บ้านละ 400,000 500,000 ให้ไปเลย ให้ไปแก้เลย ผมว่าได้นะได้ใจไหม ได้นะ เดือดร้อนอะไรให้ตรงความเดือดร้อนเมื่อไหร่ลืมความเจ็บปวด อย่างเงี้ย เขาชอบทำแล้วได้พลัง ผมก็แนะนำไปนะ แต่เขาก็หมั่นเขี้ยวมองผมกึ๊บกึ๊บกึ๊บอยู่เลยนะแต่มีบางคนเดินมาบอกโอ้ความคิดท่านนี้สุดยอดเลยนายแพทย์บุญเรืองจากสาธารณสุขบอกขวัญชัยต้องอย่างเงี้ยผมก็อยากพูดแต่ผมไม่กล้า นะ วิธีอย่างเงี้ยคนกรมพัฒน์เก่งผมก็บอกเลยว่าไอ้เรื่องความเป็นวิทยากรกระบวนการเนี่ยเต้นเต้นลำลำเนี่ยคนกรมผมเก่ง รับรอง ไอ้เต้นเต้นลำลำเนี่ยมันเก่งชิบหาย มึงคอยดูดิคืนนี้บอกให้มันร้องเพลงไหมมันไม่วาง ไอ้ที่ว่าแน่ๆไม่เป็นไม่เป็นเนี่ยอย่างไอ้พนักงานสุพรรณเนี่ยเดี๋ยวมึงคอยดูมึงก้านแก้วสุพรรณโผล่นะ มึงเห็นมันทำท่าจดๆเนี่ยมันจดเนื้อเพลงนะมึง เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วเราก็เห็นเพราะนั้นเราก็จะไปใช้วิถีตรงนี้เราจะสร้างความเชื่อมั่นจากวิถีอย่างเงี้ยเหมือนกับเราสร้างความเชื่อมั่นตอนที่เราช่วยกันทำเรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเห็นไหม ทิปดีสร้างทีมขึ้นมาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่น จนกระทั่งสักวันหนึ่งเขาเห็น ให้พม.ก่อนแล้วให้กศน.ก็แล้วผลสุดท้ายมาอยู่กับพช.ได้ทั้งงานทั้งเงินทั้งคนเครดิตดีไหมเครดิตดีไหม โอ้โหเดี๋ยวนี้คุณเป่านกหวีดปิ๊ดผู้หญิงมาเต็มเลย จริงเปล่าเมื่อก่อนนี่เลียจนขนหน้าแข้งหายหมดแล้วยังไม่มาเลย ทั้งลูบทั้งกอดทั้งจูบมันยังมาบ้างไม่มาบ้างเลยจริงเปล่า เดี๋ยวนี้ปิ๊ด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 เดี๋ยวเงินมาแล้วโอ้วิ่งกันพับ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  เห็นไหมฮะ มีอาชีพเพราะอะไรเขาไม่ได้เอาเงินไปทิ้งไปกว้างเขาไปทำงานมีอาชีพมีรายได้ลูกหลานเขาดีขึ้นคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ถูกป่ะการที่ให้เงินเขาไปไม่ใช่ว่าให้เขาไปแล้วมันสูญสลายนะ เขาไปสร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้เมื่อมีเงินทำอะไรผัวกับเมียไม่ทะเลาะกัน มีเงินไม่มีเงินก็ทะเลาะกัน มีเงินมันก็ไม่ทะเลาะกันมันก็ช่วยกันทำมาหากินลูกเรียนหนังสือดีขึ้นมีเสื้อผ้าใหม่ๆใส่มีอาหารดีๆมีกุ้งหอยปูปลากินมั่งกินแต่ปลาร้าอยู่นั่นน่ะ มันจะไปแข็งแรงสมบูรณ์สมองมันจะไปมีได้ไง ถูกไหม มันก็ต้องกินอาหารที่มีคุณค่าครบหมู่เหล่าบ้างมีบ้านดีๆอยู่ไม่ปล่อยให้ลมพัดงูเปลือกหนูเหนือกัดมันก็ต้องมีคุณภาพ ทำไมอีโบลาระบาดในแอฟริกา รวดเร็วเพราะคุณภาพชีวิตมันต่ำไง ระบบสาธารณสุขมันไม่มี ทั้งเมืองมีโรงพยาบาลอยู่หมอ4 คนมันจะไปรักษาอะไรราชบุรีเนี่ยเมืองเนี่ยมีหมอ4 คนมึงว่าตายทั้งเมืองไหม จริงไหมล่ะ ก็มันไม่พอมันไม่มีอาชีพไม่มีรายได้ ต้องไปถามคนรวยเนี่ยเวลามันป่วยมันเข้าโรงพยาบาลรัฐไหม เข้าไหม มันเข้าเอกชนมันมีตังค์มันมีเงินมีรายได้มันก็ไปหาบริการที่ดีๆกว่า ถูกไหมล่ะ มันก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เราก็ ทำให้เขามีรายได้ที่ดีทำไมจะทำไม่ได้อย่างเงี้ยคนก็จะมีความสุขได้ สิ่งที่เราทำเนี่ยถือว่าเป็น บุญกุศลอย่างแรงนะที่เราไปช่วยเหลือคนประกอบอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ยถือเป็นบุญนะมันทำให้คนกรมพัฒน์เนี่ยหน้านวลนวลผ่องผ่องสวยสวย ไปที่ไหนก็มีแต่คนชม จริงๆนะผมไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนด่าพชเท่าไหร่ เมื่อก่อนเพื่อนในอำเภอบ้างเพื่อนผู้ว่าด่าโอ้พวกพชมันดีแต่เต้นกินลำกิน เดี๋ยวนี้ผมถามว่าเดี๋ยวนี้เป็นไงโอ้โหเดี๋ยวนี้มันอย่างนี้เลยว่ะเฮ้ยยกมือให้ทุกคนเลยนะนี่งานเนี่ยในตำบลหมู่บ้านเนี่ยทำไมมีพชตายแล้วปลัดผมอำเภอเหลือ3ทำงานไม่ไหวแล้วมีแต่พชเนี่ยคอยช่วยไปหาแม่บ้านไปหากำนันผู้ใหญ่บ้านไปหาอะไรโอ้ทำงานเป็นทีมเป็นอะไรทำให้มีความรู้สึกว่า rural development เนี่ยเป็นยังไง การพัฒนาชนบทเป็นยังไง เมื่อก่อนไม่มี พอมากขึ้นมามันก็เอาสินค้ามาเทเพราะมันลงไปดูแลชาวบ้านไม่ทั่วถึง ผลสุดท้ายท้องถิ่นเขาเลยต้องมาทำหน้าที่นี้ไง แต่ท้องถิ่น